ตะกี้เป็นปลาเฮ็ดเอาว่าซั่น
สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวคลิปนี้เขาก็สิพามาเบิง <coughs> สวนบักอื้อครับผม หลังจากที่ว่าบ่ได้มาโอ้สามสี่มื้อว่าซั่นพ่อใหญ่นายแล้ววะ ลมวีวีครับช่วงนี้ หลังจากบ่ได้มาสามมื้อพี่น้องเอ้ยดอกเต็ม เต็มสวนเลยบางทีล่ะ อุ้ย ดอกเหลืองอารามเลยครับผม
โอ้ยเผือข้าอยากตาเขาเองวะ
ข้าจะยากตากเข่าอยู่ว่าสัน เอ่อ
ดอก
เพิ่นกำลังสิจอเนาะกำลังสิจอเป็นหน่วยบางทีล่ะครับผม เอ้ยบักอือยังมาคืองามแต่ว่านี่ โอ้พี่น้องเลย
อันพันทองอำไพสี่สองหก
ทองอำไพสี่สองหกว่าสัน
ทำใหญ่หน่วยใหญ่
โอ้ย สูตรสายน้ำหยดได้ครับพี่น้องนี่ โอ้ตาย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  นี่เจ้าผสมมันบ่
โอ้ยผสมยังวะแต่จริงมันต้องมาผสมแต่สอบผมกำลังมา กำลังมาเห็นยังโอ้พอใจหลาย
บ่ได้มาแค่สามมือครับผม
เนี่ยมึงเจ็บพี่
ดอกอารามเลยแม่ เหลืองเออเฮ้อเลย
แน่นอนแน่ว่ะ
ใส่เขาผสมแนวใด
เดี๋ยวเดี๋ยวสิแป้งนอกให้อันนึงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้
เดี๋ยว ออกไปพี่
ได้การว่าครับพี่น้องเลย
โอ้ยอยากเนี่ย
นี่แล้วตอนที่ว่าเพิ่นผู้ใบเพิ่นมาบุกเบิกป่าให้
โอ้ยแน่นอนแห้งแน่นอนแห้ง
ว้าย
ไว้แห้ง
ของแท้ของจริงเนาะพูดจริงทำจริงเนาะ
ยางวะพี่บัดนี้
บาดพี่น้องเลย จอหมากเสยบางทีล่ะ งามเฮียงบางทีล่ะอู้ลงไป เอ่อเลาะๆริมน้ำเฮงงามครับบางทีล่ะผม
นี่มาสิมาสาธิตต้องกันให้มึงผู้ที่
โอ้ย
ผู้ที่ว่าจะกินบักเอือแต่ว่าบักเอือเป็นหยังปลูกแล้วหน่วยมันจังบ่จับบ่ติดหน้าฝนหน้าหยังสินะ
มาเบิงมาเบิงครับมาเบิง
หน้าฝนหน้าใดก็สร้างบักเอือที่ว่ามันเกิดข้างบ้านข้างเฮือน
วิธีวิธี
อ่า
วิธีผสมนี่
แล้ว แม่นแม่นนี่ ผสมแต่เช้าเด้ นี่ แกเล็กเกสรออกสิมันยังละอองมันสิ ถ้าแมงขี้สูดมันกินไปแล้วมันสิร้อนกว่านี้ เฮาก็มาจำกันสินี่
อืม
เฮาก็มาทางข้างเกสรมันล่ะ
โอ
นี่
้
นี่ละ
วิธีผสมดอกบักอึเนาะ
ผู้ลางคนก็ว่าอัน แมนแมนมาพี่เสียบอกเขาใจอีกเทื่อนึง ผู้ก็ว่าโอ้ยบักเอือคือบ่ได้กินบักเอือปลูกข้างเฮือน ดอกมันคือโลนเบิดเพิ่นว่า
อืม
เนี่ย
ต้องมาเบิ่งวิธีครับผมศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยดอกใหญ่ๆสิดอกสมบูรณ์แห้งไงนี่มันเป็นดอกที่สมบูรณ์เพศ
โอ้โห
นี่ มาเขาก็มาแกะสิออกนี่แกะข้างๆออกนี่ คันเขาอยากเริ่มว่าดอกใดที่เขาผสมไปแล้วเขาก็เอา ดอกเหลืองๆมันว่างวันนี้ปึ๊บ
อืม
เขาสิบ่ต้องมาวนอีกว่า เออเออเขาผสมไปหรือยังสินะ
สัญลักษณ์
เขาก็เตรียม
อืมอู้โจมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย
แมน
โจมากเร็ว ว้าย
หลังจากผสมนี่ไปประมาณสองมือนี่มันจะเหลื่อมขึ้นเลย
อืม
หน่วยจะเหลื่อมขึ้นปัดมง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 เลย
แบบท่านตาเห็นเลยว่าเถอะ
แมน
โอ้ย
เพราะว่ามันได้ผสมเกสรไปแบบสมบูรณ์เพศแล้ว
ของเท่อีดีว่ะครับพี่น้อง ปังเฮ้ยฟังนี่มันคืองามแต่ว่าฮึ เจ้าได้ใส่ปุ๋ยยังนี่ฮะ
ก็ใส่ปุ๋ยรัดไว้นะ
หรือว่าใส่แต่รองพื้นพุ่น
ใส่ร่องพื้นทั้งใส่ปุ๋ยรัดไว้เฮาไถถมนะ
โอ้
บ่จะเครื่องมันสิเข้ามาสิเห็นบ่นี่เห็นบ่ ไอ้ที่เป็นหญ้าใน ในจังซี่บ่บ่เป็นหยัง แต่อย่าให้หญ้ามันมุ่งไปทั่วทีบนะ
อืม
เห็นบ่เนี่ยไปดอกบ่อื่นเห็นบ่ดอกยังไงมามาพี่
โอ้ได้การครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยงามเฮียงว่ะ
ยอดบ่อืดถ้ามึงเด้อแถวนั่นถ้ามึงเป็นบักแตงโมถ้ามึงเด้ออาทิตย์หน้าเดี๋ยว ตาเขาบ่ทันแล้วอยู่
นี่ ช่วงนี้ยากเขา
ยากน้ำเขายากน้ำตาเขายังว่าขนาดอือ
โอ
นี่เฮาเห็นจังซี่ก็บ่โดนได้บ่จักมือได้กะจอ
้ย เออ
นะครับคือเลย
ตาได้การมาครับพี่น้องเอ้ย อุ้ยน้ำห้วยข่ายังบ่ทันลดตัวนี่
ยังเลย
โอ้ยังเต็มหนองครับพี่น้องเอ้ยน้ำห้วยข่าเฮา โอ้
นี่ขันยาลืมมันก็ว่างใส่ดองสิก็ได้เออถ้าแกงสิ
อืม ก็ผสมไปเรื่อยๆครับผม
แม่น
อันนี้คือว่าเฮ็ดเป็นสัญลักษณ์ไว้ครับผมเฮาก็วางไว้
แม่นกันลืมไง
กันลืมกันหยังซี้นะเฮาก็บ่ต้องวนมาของเก่าเฮาก็ไปหน้าเรื่อยครับพี่น้อง
แม่น
อู้ย
เนี่ย โอ้ยมาผสมบ่ทันจักติดบ่ติดแล้วบัดนี้ยันว่า
ตายเลยเด้อครับพี่น้อง
ถ้าดอกนี้บ่ติด เฮาก็สิได้มาดอกนี่นี่
อืม
ดอกนี่สิมาจอแทนอยู่นี่
เครือหนึ่งก็สิมีอยู่ สองถึงสาม หน่วยแล้วครับพี่น้องอันนี้
แม่นแต่ว่าเราต้องเอาแค่หน่วยเดียว
แม่นบ่
แม่นเอาให้มันหน่วยใหญ่เลย
ถ้าหน่วยเดียวนี่มันสิสมบูรณ์เลย
หน่วยเดียวก็อยู่มัน เจ็ดแปดโลสิ
โอ้
เจ็ดแปดโลมันก็โลละสิบบาทสิบเอ็ดบาทสินะ หกบาทเจ็ดบาทแล้วแต่ตลาดมัน
โอ้งาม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 ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยเหลืองอารามเลยมีแต่ดอกแหม
นี่นี่นี่บ่าวมังสีมาจ่อใส่มึงนี่ให้เพิ่นมึง
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
นี่นี่นี่ อัน ส่วนเป็นเกสรเหลี่ยมๆที่มันหมายถึงเหลี่ยมของอือเด้
อืม
นี่นี่ มันมีจากผู้สองสามสี่ห้าหกผู้
อืม
นี่อันที่ว่ามันเป็นหน่วยยักษ์ๆของหน่วยอือนี่เห็นบ่
เอาก็ท่าใช่เลยว่าที
แม่นเฮากระทาสิเลย
โอ้
จะเหยียบแต่อันป้ายป้ายบือกับมือมันนี่นะ นี่มือบือนี่เกิดมือบือนี่
โอ้งาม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 พี่น้องเอ้ย
มือที่ท่าเอาไป เนี่ย เห็นบ่ ท่า มันเป็นพันใหญ่ พันพันหน่อยเฮาก็เป็นบึงกาฬ
อืม
บือพันใหญ่ ทองอภัยสี่สองหก เฮ้ยนี่มันดี
โอ้สุดยอดเว้ยครับพี่น้อง ถ้าจังซี่ก็บ่
บักเอือนี่มันจะเป็นพืชที่
บ่ บ่ได้เสียแรงดอกนี่
แม่น คันคันคันช่วงที่เขาใหญ่สิแหละเขาสิสอบน้ำไว้ว่า บ่ได้สายน้ำมันแตกนี่มันสิงามแห้ง
อืม จักมื้อจักมื้อเจ้ามาสูบน้ำใส่เทื่อหนึ่งนี่
สามมือ
สามมื้อใส่น้ำเทื่อหนึ่ง
แม่นมื้ออื่นนี่ต้องใส่แล้วมื้อนี้ครบสามแล้ว
อืม
ก็จะว่าหลังจากมือใส่น้ำมื้อก็บ่ทันเท่าไหร่พอใส่น้ำไปแล้วว่าโอ้ย
ปึ้นขึ้นเลย
แม่นจังซี่ก็เพ้อไว้ในมื้อนี้ต้องได้มาผสมได้นี่
กุ้มขึ้นเลย โอ
ตุ่มๆสิ้
ว่าแบบแบบนี้แหมมันจังเป็นตาได้ซื้อได้ขายกันเนาะ
เฮาเฮ็ดเป็นเกษตรเนาะเฮาบ่แม่นเฮ็ดแบบพื้นบ้านแบบว่าเฮ็ดมันดอกก็ที่ว่ามันสิหมากเบิดซุหน่วยบ่แม่นเด้
อันนี้เฮ็ดขายเด้ครับนี่เฮ็ดเฮ็ดขายก็เฮ็ดเป็นการเป็นงานเด้ครับนี่
เฮ็ดขายเด้ครับนี่ แม่นเฮ็ดเป็นเงินเด้ครับนี่
บ่ได้ว่าเฮ็ดไปแกงกินใส่ นั่นใส่นี่กินเฮ็ดขายเลยเด้ครับนี่
กินบ่เบิดครับกินบ่เบิด
เออถ้าถ้ากินก็กินบ่เบิด
อันนี้
มีแต่ขายทอดตลาดไปเลยเด้ครับนี่
ที่เฮาได้กินของหวานแซ่บๆอันเหนียวๆมันๆหรือ อันนี้แหละครับกันจากบักอื้อนี่ล่ะบักอื้อมันจะมีพวกใยอาหารหลายอาหารสูงเนาะเยื่อใยของอาหารพวก อันนี้หลาย
ตลาดนี่เอาไปขายตลาดคูขันเนาะ หรือว่า
อ่าแม่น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 
อือ
มีคนรับสื่อใหญ่อยู่หันเลย
แหล่งเพิ่นเลยล่ะครับ
แม่นจะมึงทีอุ้ย
บ่ บ่ต้องยากเลยแหล่งขายแหล่งซื้อนี่
นี่เด้อจำไปเด้อบ้องนี่นี่หน่วยใหญ่นี่ดอกงามๆแต่มึง
เอ้
ย่ำนั้นมามามึงเด้อปะนี่
ย
เหลือมงมงเลยล่ะ เอ้ย ติดไว้ก็ได้ท่านี่
ก็ ผสมไปเรื่อยๆครับผม
โอ้ยมือนี่
ผสมไปเรื่อยๆ
มัน ว่าหน่วยใดหน่วยใดเป็นหน่วยใดเลยล่ะบัดนี้ <laughs> โอ้ยพอใจหลาย
หญ้าก็ บ่ค่อยปงบ่ค่อยเกิดเนาะหญ้าบ่ค่อยมีเด้ครับนี่ หญ้าบ่ค่อยนี่เลย
เราต้องเลือกดอกสมบูรณ์ที่สุดเด้ว่า
ก่อนที่จะเอามาผสมแม่นบ่
แมนเอาแน่มึงเลยดอกใดใหญ่ๆงามๆแมน
โอ้ เอามาเลย อืม นี่แหละครับ วิธีผสมดอกบักอึ แต่ว่าเราต้องมาผสมยามมื้อเช้าเด้ครับพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
แม่นแท้ช่วง
นี่ยังว่าสวยเลยเด้นี่มาหูสวยแห้งเลยนี่
แม่นแท้ช่วงน้ำหมอกหลายๆนี่แฮ่งได้การเนาะ
แม่น
แฮ่งดีแฮงนะครับน้ำหมอกหลายๆนี่ดีแฮง
นี่อากาศ ถือว่าอากาศดีแห้งนี่
ดีแฮง
มื้อนี้ต้องมาแต่เช้าแต่เด็กเลยเด้ให้น้ำพร้อม
โอ้ยโอ้ยคักๆเลยว่ะ
นั่น
นั่นเพิ่มมื้อนั้นนึงบ่ทันได้ดอกนำใดมาบ่รู้โอ้ยทางแห้งว่ะ
นั่นนะมันต้องมาหลุดดูน้ำ
ขึ้นปุ๊บเลยคราวเดียวเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยจังได๋สิผสมเบิดนี่โอ้ยมาผมบ่ทันได้มาเลยนะครับเนี่ยเพิ่งมากับบ่าวเมืองศรีเลยนี่
สองสามมื้อว่าซั่นบ่บ่ได้มาเบิ่งครับเฮ็ดบัดพอมาเบิ่งแล้วป๊าดอีพ่ออีแม่ข้อยเอ้
ป่านนี้งามครับ
โอ้ยก็จังว่า
ย ขึ้นแบบอื้อหือบ่น่าเชื่อเลย
เมื่อเมื่อมาดูน้ำให้ ยังมันเมื่อมาเมื่อเดียวยังว่าโคตรฝ่าคิดงามเลยว่า
ที่มึงที่หน่วยมันเหลือมมาโหลด
เอ้ย
ยังว่าหน่วยหลาย
มึงรักกันยังว่าโอ้ยคืองามไปเสียแล้วว่ะ
นี่ระยะปลูกนี่ก็สิเว้นระยะไว้นะครับนี่เพราะว่าสิได้ให้เครือมันนี่ลงมาเนาะ
โมเลยนั่น ระยะ ฟัง
แมน
บัดยามนั้นหน่วยมันสิตั้งอยู่นำหมู่นี้เลยครับนี่นำร่องนี่แหละครับนี่
ตั้งอยู่คุณที่แล้วเนาะ
เออตั้งโจโค
หาดอกงามๆก่อน
ตั้งโจโค เจ เค ไว้เลยที่ครับนี่โอ้ยของแท้ของจริงครับผม
ขึ้นบ่วันนี้
ขนาดเครื่องประทันมุ่งดีเลยนี่
เออยังบ่ทันแตกนี่
ดอกแล้วยี่สิบห้ามื้อ
นี่บ่
แมน
ปลูกได้ยี่สิบห้ามื้อนึง
แมน
นี่ที่มามือแล้ว
อีพ่ออีแม่ข้อยเอ้ยมันแม่นบ่ล่ะนี่ฮะ
แม่น
โอ้ยนี่ตา
มาเรียบร้อย
ตาเราก็ว่าแม่นครับว่าซั่นปลูกยี่สิบห้ามื้อครับผม
มึงเดียววันนี้
อู
ปกติเขาเดือนห้นึ่งได้แต่ผสมในยี่สิบห้ามื้อนึง
ย เบิ่งที่ล่ะครับพี่น้องเป็นไงล่ะครับนี่
เจ็บแต่ละ
มาคักมันเองว่ะ
เจ็บแต่ละคู่ที่หลายๆมันไหนวันนี้
ว้าย
โอ้ยมึงไม่จะหน่วยเลย
เจ้าเสียเอารถยังมาใส่เท่านั้นนี่
อารมณ์ที่งามมันดีแต่ที่นี้
เมื่อ
รถสุกพ่วง
ว้ายเจ้าเสียเอารถยังมาใส่เท่านั้นนี่คันงามปานนี้ครับพี่น้องเอ้ย
อันนี้ขึ้นได้อันโต๊ะเก่งขึ้นใส่ตูนไปเลย
เออ พูนตาเรายังบอกว่าต่อเก่งขึ้นว่าซั่น
โต๊ะเก่งขึ้นเลย
ห่วย
แต่ว่าช่วงนี้ปึกเป็นราคาอยู่
ห่วยดากรถกระเอ็นพูนแล้วครับนี่
แมน
ลองเบิ่งที่ล่ะ
เต้นแบบไม่แล้วเนาะเติมแบบ
เจอของแท้ของจริงเข้าไปเว้ย
ใส่บ่ได้อันให้เอารถไถมาไถหนีบ่
ไป
อีหน่อย
ไปนี่ละ
อืมเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็อยากปลูกกัน
นั่นที่ล่ะเห็นบ่ล่ะขนาดตาเราอยู่ข้างๆนี่เราเห็นแนวทางนี่เราสั่งเดี๋ยวบ่จักมือได้นี่เราสิมา
ฮะ เดี๋ยวก็
จัดอีกได้ดินี่
ไหนไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตากเขาแล้วก่อนเดี๋ยวบ่หยอดตากเขาบ่ได้ตากเขาน้ำมันผสมมือบ่ทัน
เห็นบ่ล่ะตาเรายังเห็นบ่ล่ะมาเบิ่งเป็นแนวทางไว้ล่ะสิสั่งแล้วครับบัดนี้สั่งการแล้วบัดนี้
อุ้ยเธอว่า
สั่งการคือสิไถสิปลูกบักอึว่าซั่น
มาคักมาเนี่ย
ผมเรื่องง่ายนะ
หรือสิปลูกบักแตงโมก็ได้ตัวตาเอ้ย
ปลูกรถซื้อให้ ไปกินกับไรต่อ
อันใดก็เป็นเงินเบิดเด้ครับ
อันไหนเป็นเงินเหมือนแล้วเนาะ
เออ
อย่ามึงอย่าหน่วย
ได้ได้
ขนอนบ้างมันสิ
เอ
นั่นสองสองคู่
บ่ทะลุ
้
นะสองคู่นั่นที่มันค่าเนี่ย
ย
แม่น
คุณมันไหลมาหนีดิ
อุ้ยคักแฮง
อันนี้ก็หน่วยเดียวหน่วยละสิบบาทยี่สิบบาท คันว่าบักแตงโมก็หน่วยละสิบบาทครับพี่น้อง
แม่น
โอ้ย
หาหกกิโลมันอยู่กิโลจักบาทมัน
สิทนเอาเงินบ่คะเนี่ยนี่พี่น้องเอ้ย
พูดแล้ว
หน่วยนึงจักกิโลมันกิโลจักบาทไป
เออ
แม่น
ลองไล่เบิ่งติล่ะเนาะ
เออไล่มันเสียไล่กิโล
เอ
บักเอื้อกับบ่ถึงพันหน่วยเด้มันมันตันหนึ่งมันบ่ล่ะ
ย
เออ
หน่วยละเจ็ดแปดโลจังซี่
มันหน่วยใหญ่มันหนักเนาะ
แม่น
ขนาดซ้ำเนี่ย
คัน คันคนบ่แข็งแรงเนี่ยก็โซ่พู้นแหละครับ
<laughs>
ห่วยลองเบิ่งซะแล้ว
โอ้ยแม่งกินหลอนเบิด
อุ้ย
นะไหนเนาะมาบัดนี้มันบ่ได้มาแต่เช้าแม่งมันหลอนไปเบิดล่ะ
สวยงามครับสวยงามสวยงาม การได้การได้การได้การ
เพราะว่ามันใหญ่ขึ้นกล้องจับทางเนี่ย
เนาะ
ห่วยบัดนี้มันเป็นหน่วยนี่
อุ้ย
กองกันเอเล่เจ้าสิทนเก็บบ่นี่
แม่ไปเฮ็ดได้บ่บื้อ
เออเนี่ยไปตัวนั้นบ่อื้อทีนี่
มีที่ดอกมันเนาะ
ก็สิเต้นอ้อมเหงามาจังค่อยแล้วจังสิเก็บนี่
เออ
<laughs>
เนาะ
ติดออมเงาเลยเหรอ
ว่าเต้นอ้อมเหงาก็แล้วครับจังค่อยสิเก็บนี่
โอ้ ย
ว้าย
ใส่เต็มเลยใส่เก่งใส่เต็มเลยแบบใส่รถโทษบ่
พระเจ้าจอดโลดแล้ว โอ้ย
ดิ้นใหม่คนใหม่
เออ
มันก็เลย
เอออันแต่ก่อนหน้านี้เจ้าว่ามันจักปีก็จะที่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดเลยนะครับเพิ่นปล่อยถิ่มไว้เลยเดะนี่
นี่พูเราอยู่นี่เราหูดีนี่
เออ มันบ่แม่นว่าโอ้ยอย่าว่าเด้อวาง สี่ห้า ปีมันหลายกว่านี้เด้อครับ
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วนี่
แมน
เออมันแม่นสิพอสิบปีแล้วบ่เพิ่นว่า
แล้วปลูกยูคาได้หาร้อยต้น
เออหาแล้วต้นไฟไหม้ต้นไทยนี่เบิ่นเลย
เอ้ย
บ่เหลือพ่อเม็ด
เจ้าจ้องไว้น้ำลูก
ปลูกต้นไม้ก็ไฟใหม่เบิด
อืม
แบบก็จูดปลามานี่มันก็ใหม่เบิด
นี่ไม่ของ
คล้ายๆกับว่าเพิ่นบ่มาดูแล
บ่บ่เคยมา
แมน
เอ้ยเพิ่นปล่อยถิ่มปล่อยหยังไปเลยแล้วแต่สิเป็นสิไปโลด
แต่แต่วันที่หก
แมน
โอ้เจ้าขึ้นเจ้าขึ้นไปตัวใดบ่ขึ้นก็
เรื่องเจ้า
นอนนอนนอนอยู่หั่นล่ะว่าติ
เออ
โอ้
วันนี้หุ่นก็บ่เกิดได้บัด
โอ
เหมือนหุ่นแล้วนะ
้ ย
แมนแมน
เหมือนหุ่นแล้วนี่ มีอยู่ห่าง
แมน
วันแรงมากได้
เบิ่งติล่ะตาเราติดใจครับผมเรามาย่างนำก้นเลยบัดนี้เราบ่นี่เลยบัดนี้บ่ห่างเลยเด้อบัดนี้ เราว่าอยู่นี่ที่อยู่ข้างๆนี่ติดกันนี่แหละครับผมนี่
โอ้ย
เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อนี่
หาสิยางก็ได้
สิได้ลงมือแล้วนี่
มามามาเดี๋ยวมา
สิได้ลงมือปลูกบักอื้อแล้วว่าซั่น
เดี๋ยวว่าไป ข่อยกินไปกินดีเปิดว่า
เอ
บ่หมอมาเด้อ้
ย
ได้ผสมแล้วให้เราเก็บเอาดอกไปต้มแจ่ว
เออ มันก็
นี่ก็อัน
มันก็งามอีหลีแล้วเนาะมึงเนี่ยเนาะ
โอ้ย
งามอีหลีเด้
งาม
ใส่ปุ๋ยทอวันยี่สิบห้าสิบสิบแล้วก็ขี้ไก่แกบ
โอ้ย
ใส่ปุ๋ยรัดไว้จังซี่ก็ใส่ขี้ไก่แกบ
อืม
เข้าไปในคลองก็ไถกบเข้าไว้ วันยามนั้นน้ำมันซุ่มมันซื่นมันพอดี รากฟักทองมันสิกินกินอาหารที่ใกล้แห้งไหน มึงเตี้ยพี่พี่พี่เห็นบ่
นี่
พี่หากฟักทองได้นี่เห็นเห็นอยู่นี่
โอ้ย
มาใกล้แห้ง
มันมาใกล้เลยมันกินปุ๋ยใกล้แห้ง อืม
ที่ว่าร่องห่างๆนี่บ่แม่นว่าปลูกห่างเด้ครับนี่ เพื่อเครือมันสิเลื่อยลงมานี่
มัน
หน่วยมันก็สิโคโลเคเลอยู่นี่เด้อบาดนี่
เครื่องมันสิสานกันนะ
แม่น
เอ้ย นี่ล่ะของแท้ของจริงครับ พูดจริงทำจริงครับนี่
คนคนนั้นมันง่ายยังไงอยู่
เออนาน
หัวขวน
เอ
มึง้ตายมึงเราไปยังไล่จากหัวอยู่แล้วว่ามันเขาตายเองแล้วว่ะ
ย เอาเลยเด้อครับบาดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะคน
มันนำอยู่ตัวมาคนนำมัน
คนดวงดีเฮ็ดจะได้ก็ดีไปเบิดเนาะ
มันเอาตัว น้ำ ได้
ฮะ
ตัวมาเอาหน้าใส่มันมาทำนี่
แมน
ตัวหน่อยมันรู้ ที่ไหนได้
การส
โอ้ย
โอ้ยนี่มาแต่หกโมงเช้ามันสตาร์ทเครื่องไว้สามสี่โมงเช้าได้จังมาปิดน้อมแม่นบ่มื้อนั้น
เออ
จนน้ำล้นน้ำอาไปเบิด
นี่อันจะมาตั้งนี่แม่นบ่ เอ
แม่น้
ย มันก็เหมาะแล้วครับพี่น้องนี่ห้วยค่าก็อยู่ซ้ำนี่ มันบ่กี่เมตรเนาะ สี่ห้า เมตรนึงครับนี่ถ้าเป็นไกลสุดก็ประมาณ
แม่น
ถึงบ่สี่สิบเมตรนี่
ไส
พู้นละไปมุมพุ่นประมาณนี้เนาะ
ประมาณนั้นล่ะ
เนาะ มันก็เหมาะเจาะกันแล้วครับพี่น้องเอ้ย
แล้วยาวลงมันเหนียวเต็มมันเป็นผู้ควร
เออ
เป็นไดครับพี่น้องผลงาน พู้นโอ้ยตาเราถือใจหัวบ่หุบเลยครับบัดนี้ หุบบ่หัวหัวบ่หุบเลยบัดนี้
ฮะ
เฮ็ดจังไดคือสิเฮ็ดได้แบบนี้เราว่า
แม่น
โอ้
ยังมึงติดหน่วยมัน
เบิ่งติล่ะ
หน่วยมันว่างเลยแต่ว่า
จอ
อืม
เออ
เรื่องนี้ที่มันตั้งมาจอ
ตายขนาดจักสามรถปิกอัพนี่สิโอ้ยเต้นก่อนแล้วนี่ล่ำก่อนแล้วนี่
เจ็บแล้วรับแล้วฟังไว้
เจ็บแล้วก็ล่ำได้บางหวยแล้ววะ แต่มึงเด้อสิลงบักแตงโมฟังนั่นแต่มึงโอ้ยเจ้าเอ้ย
ตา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 
คือมันจะเข้าเกินแล้วมันจะใช่
แม่นแม่น
งาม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 ครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งแนวพุ่น
ไปตาดอกไปเต็มหูมึงเนาะ
โว้ย
เขาไปบอกแม่จะฟังว่า มันคือมันง่ายที่อยู่โหลดนะโอ้ยอีนี่บอกมึงไม่ติดตัวมึงเหรอวะ เขาไปถือยาสูบเนาะ
เออ
อีนี่บอก
เป็นหยังจักรยานเป็นหยังเฮ็ดหยังจักรยาน
มัน โถมันยากโอ้
โอ้ยของแท้อีหลีว่ะ สุดยอดแฮงครับพี่น้องเอ้ย งามอีหลีเด้บ่ได้เว้าบ่บ่ได้เว้าเอาเด้ครับพี่น้องเบิ่งติล่ะ
คนนี้
มัน
แม่น
ปึ๊ดขึ้นอย่าง
เดินเข้างามงามคนนี้
โอ้ยขนาดผสมมวยบ่ทันได้เด้อมัน แล้วก็แต่มันสิบ่ปานนี้นะ
อืม
นี่ดิ
อ่ะไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม